สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับการรีวิวหูฟังโดยผมเองเนาะวันนี้ผมมีหูฟังแบรนด์ 1more รุ่น comfobuds Pro มาซื้อมาใช้เองนะครับ ก็เอามารีวิวให้ทุกคน ได้ดูด้วยว่าตัวนี้ประสิทธิภาพการใช้งานเป็นยังไง เพราะว่าผมหารีวิวในไทยยังไม่มีนะครับ ตัวนี้โด่งดังมากในต่างประเทศว่า เป็น Airpod Pro ในราคาประหยัดเนี่ยฮะโอ้โห ทั้งเรื่องไมโครโฟน เรื่องการกันเสียงรบกวน ANC กับ Transparent Mode นะครับ ถือว่าตัวนี้เขาชมมากันมากว่าทำได้ดีมาก หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับรุ่นนี้นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่น comfobuds นะครับ ซึ่งก็เพิ่ม ANC ขึ้นมาเนาะ แล้วก็เพิ่ม Transparency Mode ขึ้นมา แล้วก็ประสิทธิภาพในการพูดคุยไมโครโฟนอะไรเนี้ยก็จะดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะมีสิ่งที่แถมมาให้กับตัวหูฟังเนาะก็จะมีเคส สายชาร์จ ถุงใส่หูฟังแล้วก็ ear tip นะครับ ใส่ไว้ให้มาเพิ่มอีก 3 ชิ้น ตัวกล่องนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะ เปิดเป็นแม่เหล็ก ปิดเปิดได้แบบนี้นะครับ ถือว่าทำได้ดีสวยงามหรูหรานะครับ ภายในก็เขาก็จะมีการดีไซน์ที่เขาบอกว่าตัวหูฟังอะ ดีไซน์มาเป็นยังไง แล้วก็ มีการจูนเสียงโดย ชื่อว่าลูก้านะครับ น่าจะเป็น Sound Engineer ของอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจเนาะ แต่ว่าภายในกล่องก็จะประมาณนี้นะฮะ มีหูฟังซึ่งผมเอาออกมาหมดละ วางไว้ตรงข้างหน้าที่ทุกคนได้เห็นกัน ตัวเคสที่แถมมาก็โอเคเลยนะครับ เขาก็แถมเคสมาให้ ก็สามารถเอาใส่ใช้ได้กับตัวหูฟังเลย แบบนี้ ก็ ไม่ต้องไปหาซื้อเคสใหม่เนาะ ตอนซื้อมาผมไม่รู้ผมซื้อเคสมาเผื่อเลย แต่ว่าเคสของเขาที่แถมมาก็สวยแล้วก็มีโลโก้ติดด้วย คือตัวซิลิโคนที่หุ้มเคสอะคือแบบดีมาก ผิวสัมผัสดีมากเลยนะครับ ไม่สาก เนียนสบายมือมาก แล้วก็ มีคือมันจะค่อนข้างฟิตพอดีครับ ผมใส่แบบนี้แค่ใส่แบบนี้ก็เป็นสุญญากาศแบบติดแล้วฮะ ทั้งๆที่เขามีตัวเทปไว้ให้เพื่อที่จะเอาไว้ติดอีกทีนะครับ แต่แค่แบบสวมเฉยๆก็สุญญากาศแบบไม่หลุดแล้วฮะ สุดยอดเลย ผมจะลองใส่ไว้เลยแล้วกัน ออกกันดีกว่า ฮะติดแน่นมาก ทีนี้เรามาดูตัวหูฟังกันดีกว่า ตัวหูฟังนะครับ ตัวเคสด้านนอกก็ ผมลองสัมผัสดูแล้วเนาะ มันก็ ผิวมันลักษณะเป็นสีกันเมทัล แล้วก็ มันจะเงากึ่งกึ่งเงาด้านนะครับ รอยนิ้วมือ ผมลองประทับรอยนิ้วมือดูเนาะ มันแทบจะไม่ติดเลยอะมันไม่เห็นรอยนิ้วมือเลยครับ ไม่มีรอยนิ้วมือ ถือว่า ทำได้ดีนะครับ บางรุ่นคือเหมือนกัน แต่ว่าพอเอามือเอานิ้วไปแตะก็เป็นรอยนิ้วมือติด อันนี้คือแบบ ทำได้ดี ถือว่าคุณภาพของวัสดุดีมากนะครับ เขาเคลือบกันรอยไว้เนาะ พอเรามาเปิดดูข้างในนะครับ ตัวนี้ ตัวเคสเขาก็จะมีสังเกตนะครับเขาใส่ใจนะครับว่าตัวหูฟังมันอาจจะมีการขีดข่วนตรงนี้เนาะเขาก็ มี บุกับตัวกันรอยไว้ไม่ให้หูฟังเกิดการขีดข่วนกับตัวฝาเคสนะครับอันนี้ถือว่าใส่ใจดีแล้วก็ ตัวเครื่องนะครับก็จะมีปุ่มตรงนี้เนาะปุ่มซ่อนอยู่ด้านใน ปุ่มตรงนี้มีลักษณะพิเศษก็คือว่าเอาไว้ใช้สำหรับตอนที่ว่าหูฟัง2ตัวนี้ มันเกิดการเชื่อมต่อผิดปกติทั้งตัวของมันเองแล้วก็เชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะฮะ ก็มีวิธีการก็คือว่าถ้ากด3ทีสมมติว่าหูฟังมัน ไม่ pair กันมันดังข้างเดียวอีกข้างนึงไม่ดังอะไรประมาณนี้ฮะก็คือวิธีก็คือว่าเอาหูฟังใส่ไว้ในเคสแล้วก็กดนี้3ครั้งกิ๊กกิ๊กกิ๊กนะฮะตัวหูฟังมันก็จะทำการ reset แล้วก็จะ pair กันเองอันนี้เป็นวิธีการ pair หูฟังนะครับส่วนวิธีการอีกวิธีหนึ่งก็คือว่าสมมติว่าเรา pair กับ iPhone เครื่องนึงแล้วก็อยากจะไป pair กับ iPad เนี่ยฮะวิธีการก็คือว่ากดปุ่มนี้ค้างไว้8วินาที กดค้าง8วินาทีมันก็จะทำการ disconnect จาก iPhone นะครับแล้วก็จะค้นหาอุปกรณ์ใหม่อัตโนมัติเหมือนเป็นการ reset นะครับเราก็สามารถใช้ iPad แล้วก็กด connect ผ่าน iPad ได้เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่มีประสิทธิภาพนะครับก็ใช้ได้ดีสำหรับการออกแบบเคสแบบนี้เนาะทีนี้ ผมจะมาพูดถึงเรื่องลักษณะการใช้งานก่อนผมได้ลองใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับก่อนที่จะมารีวิวตรงนี้เนาะ ก็ พบว่าปัญหาของเจ้าตัว comfobuds หรือ comfobuds Pro นะครับเพราะว่ามันจะคล้ายกันเนาะ ส่วนที่ยากก็คือการหยิบ หูฟังออกมาใช้งาน ซึ่งผมจะลองหยิบให้ดูนะครับสมมุติว่าผมจะหยิบจากหูซ้าย การหยิบแบบนี้หยิบไม่โอเคหยิบไม่ได้เลยเพราะว่ามันจะลื่นมาก ฉะนั้นแต่ว่าเขาก็ดีไซน์มาว่าก่อนจะหยิบอ่ะคุณต้องกดตรงนี้ก่อนปึ๊บให้มันกระดกขึ้นมาแล้วก็ถึงจะหยิบได้มันก็ง่ายจริงครับ ง่ายขั้นที่1แก้ปัญหาผ่านไปแล้วแต่ขั้นที่2ยังไม่ถึง ขั้นที่2ก็คือว่าเราต้องหยิบหูฟังตัวนี้จากมุมเนี้ย แล้วก็ต้องบิดมาเพื่อเอามาสวมที่หูเรา ทำให้แบบว่ามันเสี่ยงต่อการร่วงหล่นมากเลยครับลองดูนะฮะแบบนี้เนาะหยิบมาอึ๊บจะใส่อย่างเงี้ยอึ๊บ ต้องมาพลิกพลิกพลิกเนี่ยมันต้องใช้มากกว่า2นิ้วครับต้องใช้ 3-4 นิ้วมาช่วยแล้วก็เสียบหูฟังเข้าไป ก็พอเสียบเสร็จแล้วนะครับสมมติว่าเสียบข้างซ้ายเสร็จแล้วจะใช้ข้างขวาคุณต้องเอามือข้างซ้ายมากดตัวนี้ให้ข้างขวา แล้วเอาข้างขวามาแล้วก็แบบนี้ใส่เข้าไปอีกทีคือขั้นตอนการสวมใส่มันไม่รวดเร็วครับมันจะช้ามันจะเสียเวลามากรู้สึกนะครับ ก็ไม่ได้สักทีเนาะอ่ะทีนี้ ส่วนต่อไปก็คือว่าการจัดเก็บ เมื่อกี้เราออกไปแล้วเนาะ นะฮะสวมที่หูมันจะสวมในลักษณะนี้นะครับสมมติหูซ้ายผมอยู่แบบนี้ ก็พอเราจะเอาใส่เข้าไปในเคส ปึ๊บ วางยังไง ความยากคือตรงนี้ เราก็ต้องมาพลิกมืออีกครับ พลิกมือเพื่อให้มันเข้าร่องเข้ารอย แล้วก็ถึงจะวางไปได้ แต่โชคดีอย่างหนึ่งที่เขาทำแม่เหล็กออกมาได้แน่นหนานะฮะ เราวางแบบผิดนิดหน่อยนะเห็นไหมครับ คือวาง มันก็ดูดลงไปให้ สมมติผมวางแบบนี้ วางประมาณนี้ เห็นไหมครับ มันลงไปเลย อันนี้ถือว่าเป็นการดีไซน์แม่เหล็ก เฉพาะแม่เหล็กนะครับ ถือว่าทำได้ดี ซึ่งเขย่าแรงๆไม่ร่วงแน่นอน อันนี้ผมชอบอยู่ แล้วก็ส่วนที่ผมไม่ชอบนะครับ อันนี้พูดถึงส่วนที่ไม่ชอบก่อนเนาะ คือไฟที่มันกระพริบกระพริบอยู่แบบนี้ครับ คือเวลาที่มันอยู่บนใบหูของเราอะแล้วมันกระพริบอะเราไม่เห็น แต่คนอื่นเห็น ซึ่งมันจะไปเตะตาคนอื่นมากนะฮะ ตรงนี้ผมไม่โอเคที่แสงไฟมันออกมาให้เห็นแบบชัดเจนแบบนี้เนาะ อันนี้มาพูดถึงตัว body กันดีกว่า ตัวหูฟังนะครับ ลักษณะมันเป็นแบบว่าพรีเมียมมากเลยฮะ สีมันไม่ออกสีดำ มันจะออกเป็นแบบ gunmetal นะครับ บอกไม่ถูกเนาะ คือดูในภาพสีมันอาจจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ แต่ว่าของจริงคือยอมรับว่าสวยมาก สวยมากจริงๆ แล้วก็ตัวนี้นะครับ พูดถึงเรื่องไมโครโฟน ไมโครโฟนของหูฟังมีอยู่ 3 จุดด้วยกันนะครับ คือตรงปลายแล้วก็ตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงด้านใน ผมไม่แน่ใจว่าตรงไหนบ้างเนาะ แต่ว่ามันมีซ่อนๆอยู่ตรงนี้แหละฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ไมค์3จุด เห็นหรือเปล่าเอ่ย ตรงนี้นะฮะ มีไมค์1ไมค์2แล้วก็ไมค์3ตัวเนี้ยทำให้ใช้งานได้ เรื่อง ANC ครับ ทำงานได้ดีมาก แล้วก็ Transparency Mode ก็ถือว่า work สุดๆเลย สำหรับเท่าที่ผมเคยฟังมานะ ถ้าเทียบกับ AirPods Pro อ่ะ คือ ชนกันได้เลย บอกเลย ทีนี้ สำหรับเรื่องกันน้ำนะครับ ตัวนี้ทำได้ด้อยกว่าตัว comfobuds ธรรมดานะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีช่องของไมค์หลายช่องเนาะ ก็ทำให้อาจจะมีน้ำเข้าได้ ก็จากที่ว่าประสิทธิภาพในการกันน้ำแบบสุดยอดของมันก็ลดมาเป็นเพียงการกันน้ำแบบสาดกระเซ็นนะครับ เป็นประมาณ IPX5 ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวขอดูที่กล่องก่อน เขาบอกว่า ไม่มีตรงนี้ฮะ ไม่เป็นไรฮะ แต่ก็ประมาณว่าใช้กันน้ำได้ระดับหนึ่งครับ เหมือนหูฟังทั่วไปแหละครับ ที่กันน้ำได้แต่ไม่ถึงขั้นไปจุ่มไปแบบอาบน้ำเอาน้ำมาสาดแบบนี้ก็เสีย <laughs> อันนี้คือข้อเสียของมันนะครับ ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนที่เอาหูฟังออกจากหูนะครับ สมมติว่าเราเปิด noise cancelling อยู่เนาะ ใส่สองข้าง มันจะว่าข้อเสียก็ไม่เชิงนะครับ ใส่สองข้างไว้แบบนี้ เนี่ยเห็นไหมฮะหยิบยาก ใส่สองข้างแบบนี้ ปึ๊บสมมติว่าเราหยิบออกมาข้างหนึ่ง โหมดการป้องกันเสียงรบกวนหรือโหมด transparency mode ทุกอย่างทุกโหมดครับที่เป็นโหมดพิเศษอ่ะ จะหยุดการทำงานหมดเลย ตัวนี้นะฮะ หยุดหมดเลยแล้วก็อ้าวจากที่แบบว่าเราอยากจะถอดเอาข้างเดียวแล้วใส่ข้างเดียวให้มันเป็น transparency เราก็จะได้รู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่หูฟังอะครับก็ อยากจะทำแบบนั้นแต่พอถอดเอาข้างหนึ่งเอาไปเก็บ มัน detect ครับมัน detect ตลอดเวลาจากตรงเซ็นเซอร์ตรงนี้เนาะ เห็นไหมฮะดำๆเล็กๆเนี่ย in ear sensor ตรงนี้ฮะมัน detect ว่าคุณถอดหูฟังออกจากหูฉะนั้นคุณไม่ได้ใส่สองข้างคุณก็ ไม่ต้องใช้โหมดอะไรเลยเงี้ยฮะก็คือเหมือนแบบมันก็คิดมาให้เนาะมันก็เป็นข้อดีแหละครับที่ว่า ทำให้แต่ว่าบางทีเราก็ต้องการให้มันทำงานอยู่ซึ่งหูฟังรุ่นอื่นๆที่ผมใช้งานอะเวลาถอดออกอะบางครั้งมันก็ บางรุ่นนะครับบางรุ่นมันก็ทำงานให้อยู่ซึ่งเรารู้สึกว่าเราสะดวกตอนที่ว่าเราใส่ข้างเดียวแล้วก็ มันใช้โหมด transparency ได้อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับซึ่ง บางคนอาจจะคิดว่ามันโอเคละ สำหรับตัวนี้นะครับข้อเสียต่อไปก็คือว่ามันสัมผัสตรงก้านนะครับ สัมผัสตรงก้านแบบนี้เนาะการ touch control ของมันจะสัมผัสตรงแถวๆนี้ไม่ได้สัมผัสตรงนี้เหมือนหูฟังอื่นๆนะฮะ ซึ่งเวลาเราสวมหูฟังสมมติอันนี้เป็นสวมกับหูไว้ผมสวมไว้แบบนี้เนาะ แล้วถ้าเราจะแตะมันจะทำให้เกิดการกระดกครับแบบลึกๆแบบนี้มันจะทำให้หูฟังอ่ะหลวมหลุดออกจากหูได้เพราะว่าเราไม่ได้แตะตรงนี้ มันก็ไปแตะตรงนี้แทนแล้วก็มันก็แบบจะทำให้ งัดหูฟังออกจากหูเราอะครับถ้าแตะ มันก็ต้องระวังหน่อยแล้วก็มันก็ไม่มีความ แบบเหมือนมันไม่เหมือนคนอื่นครับคนอื่นเขาแตะแถวๆนี้กันอะแล้วเรา มาต้องมาแตะแถวนี้มันก็ไม่ชินเวลาเรา control บางทีเราก็เผลอไปแตะส่วนข้างบนแทนนะฮะอันนี้ก็คือแบบส่วนที่แปลกของมันเนาะจะว่าเป็นข้อดีมันก็ดีครับ สามารถจับแบบนี้ได้เหมือน AirPods Pro เลยจับแบบว่าจับแบบนี้เพื่อความสะดวกเนาะก็ใช้แทนการแตะแต่ว่ามันก็ต้องจับแทน สามารถแบบบีบๆคือไม่ต้องแอบออกแรงบีบนะครับแค่เป็นการทัชชัดเนี่ยครับก็สามารถควบคุมได้ แล้วก็ตัวนี้ข้อเสียอีกจุดหนึ่งก็คือมันไม่มี Equalizer ในการปรับเสียงเพิ่มนะครับคือเสียงมายังไงก็มาอย่างนั้นแต่ว่า มันก็ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วล่ะครับไม่ต้องไปปรับอะไรมากเสียงมันก็มาละ ทีนี้ก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า พอเราใช้งานนะครับแล้วเราเก็บลงไปในเคสแล้วเนี่ย เปิดขึ้นมาใช้งานใหม่มันไม่จำส่วนของ ว่าก่อนหน้าเราเคยใช้โหมด ANC เงี้ยครับ เราใส่เข้าไปหูฟังอื่นเอาออกมามันก็จะ ANC เหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้เอาออกมาคือกลายเป็นโหมดธรรมดาที่ไม่เปิดอะไรให้เราเลย กลายเป็นว่าอ้าว เราก็ต้องมากดแตะอีกทีเพื่อให้มันเปิด ANC เงี้ยครับ มันทำให้บางครั้งแบบมันต้องทำหลายต่อ มันไม่จำสิ่งที่เราเคยชอบเคยถนัดไว้เงี้ยครับ ทีนี้พอมาพูดถึงข้อเสียกันหมดแล้วเนาะ ผมพูดถึงข้อเสียก่อน ตอนนี้คือเราพูดถึงข้อดี ข้อดีก็คือว่าตัวนี้นะครับ มีความสวยงาม ดีไซน์ดีมาก ผมให้ว่าเลยว่าดีมาก ยกเว้นเรื่องไฟนะครับ ที่ผมไม่ชอบไฟแบบนี้ เห็นไหมฮะ ถ้ามันอยู่ที่หูเราอะ มันก็จะตลกตลก ผมมีความรู้สึกแบบนั้น เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเขาแถมเคสมาให้ แล้วก็แถมถุงผ้ามาให้ ซึ่งโอเคเลย แล้วก็ มีปุ่มของเคสเนาะ ตรงนี้ที่ทำให้แบบว่าเราสามารถใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น มีการ ป้องกันเสียงรบกวนที่ดีมากๆ ดีมากๆ นะฮะ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ฟังว่ามันดีแค่ไหนนะครับ ประสิทธิภาพการป้องกันเสียงรบกวนเนี่ย แล้วก็โหมด Transparency Mode ก็ดี แล้วก็เรื่องไมโครโฟน ไมโครโฟนก็คือ ดีมาก ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้งานหูฟัง True Wireless มานะครับ ตัวนี้คือ the best เลย ถ้าไม่เทียบกับ ไอ้ AirPods Pro หมายถึงราคานี้นะครับ ราคานี้มันแค่ ผมซื้อมาในราคา 2,000 กว่าๆ แล้วคือไมค์ดีสุดๆ บอกเลยเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ทุกท่านได้ฟังกัน นะครับ เมื่อเทียบกับตัวที่แพงกว่า เนาะ แล้ว ต่อไปก็ มันมีโหมดเขาเรียกว่าโหมด Wind Resistant อะไรประมาณนี้ครับ คือโหมดป้องกันเสียงลมครับ คือปกติหูฟังที่มี ANC อะครับ เราใส่หูฟังเข้าไปแล้วถ้าเราไปเจอลมอะ มันจะมีเสียงลมเหมือนลมเป่าเข้าไปในหู ซึ่งตัวเนี้ยเหมือนเขาพัฒนามาให้มีการแบบว่าตัดเสียงลมได้ คือนอกจากจะมีโหมดที่แบบเอาไว้ตัดเสียงลมโดยเฉพาะนะครับ ในโหมด ANC ของเขาอะ มันค่อนข้างที่จะกลบตัดเสียงลมที่กระพือเข้ามาได้ดีในระดับที่แบบว่า โอเคอะเราไม่รู้สึกว่ามีลมมาเป่าหูครับ แต่ว่ารุ่นอื่นๆ หูฟังรุ่นอื่นอะเวลามีลมเป่าเข้ามา มันจะ ชัดเจนมากเลย เพราะว่าลมมันจะมาทำให้เกิด noise ที่แบบว่าหูฟังมัน ลบไม่ได้ครับ เนี่ยแหละฮะ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียทั้งหมดที่ผมเคย ได้ลองใช้เนาะ ส่วนเรื่องเสียง มาถึงเรื่องเสียงนะครับ หูฟังตัวนี้ เสียงดีในระดับหนึ่ง ถ้าผมให้คะแนนก็คงประมาณ AirPods นะครับ ไม่ใช่ AirPods Pro นะ AirPods เฉยๆ AirPods Air AirPods 1 2 ประมาณนี้ครับ ก็ ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่ง ตัวเบสอาจจะมามวลมีครับ แต่ว่าไม่เยอะไม่ถึงขั้นแบบว่าตึบๆ ก็ปานกลาง จะออกแนวตัวนี้จะออกแนวโทนแบบอบอุ่นเหมือน Airpod เลยครับ ใช้งานได้ดีเลย มาเสียงครบทุกย่าน แล้วก็มิติเสียงก็มา แบบว่าดูดีไม่น่าเกลียด แต่ว่าไม่ได้ดีมากแบบปิ๊งปิ๊งนะฮะ แต่ถือว่าเสียงดีจูนฟังแล้วสนุก แค่ว่าขาดตรงเบสนิดหน่อย ถ้าเทียบกับหูฟังที่เบสหนักนะครับ มันถือว่ากลางๆ ไม่หนักมาก เนาะ แล้วก็ข้อดีของมันก็เรื่องเสียงอะ อบอุ่นเลย ฟังแล้วก็แบบ ออกแนวเขาเรียกอะคูสติกอะครับ ผมชอบฟังอะคูสติกตัวนี้คือ เข้าหูผมมากเลย ใส่สบายด้วย ใส่สบายพอๆกับ Airpod เฉยๆครับ ไม่ใช่ Airpod Pro นะ แต่เป็นทั้งๆที่เป็น In-Ear แล้วเขาก็ดีไซน์ตรงจุกตรงนี้ครับ ให้เป็นแบบวงรีเหมือน Airpod Pro ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะเลยครับ ก็น้ำหนักไม่ได้หนักมากทั้งๆที่เป็นแบบเหมือนเป็นโลหะเนาะ แต่ก็เบาสบายใช้งานได้โอเคครับ ก็เดี๋ยวยังไงเรามา รีวิว ทดสอบเสียงไมโครโฟนกัน แล้วก็มาฟัง การตัดเสียงรบกวนกันนะครับ ว่าตัวนี้ใช้งานได้ดีแค่ไหนเนาะ มาฟังกันเลยครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นการบันทึกเสียงจากหูฟัง 1more comfobuds Pro นะครับ เป็นไงบ้างครับ ในสภาวะที่ห้องเงียบแบบนี้เสียงชัดเจนดีไหมครับ สวัสดีครับ นี่เป็นการทดสอบเสียงจากหูฟัง 1more comfobuds Pro นะครับ ในสภาวะที่จำลองภายในร้านอาหารคาเฟ่นะครับ ก็จะมีเสียง คนพูดคุยกัน เสียงการกระทำต่างๆภายในร้านนะครับ เป็นไงบ้างครับ เสียงของผมชัดเจนดีไหมครับ สวัสดีครับ นี่เป็นการทดสอบเสียงหูฟัง 1more comfobuds นะครับ ในสภาวะที่มีลมแรงนะครับ ตอนนี้มีลมพัดผมอยู่ พัดในระหว่างที่พูดคุยนะครับ เป็นไงบ้างครับ เสียงพูดคุยชัดเจนหรือเปล่าครับ
ครับสำหรับการเชื่อมต่อเข้ากับ โทรศัพท์นะครับ วันนี้ผมจะมาจำลองโดยการใช้ iPad เนาะว่าตัวหูฟังมันเชื่อมต่อได้ไวแค่ไหน แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันที่เอาไว้ควบคุมหูฟังนะครับ เป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็แค่เปิดเครื่องนะครับปึ๊บขึ้นมา ตอนนี้มันก็จะส่งสัญญาณสี ฟ้ากับสีแดงเนาะ ว่าอันนี้ยังไง เดี๋ยวผมจะลองเชื่อมต่อ ตอนนี้มันคู่แพรคู่กันละ เชื่อมต่อกันนะครับ ก็ค้นหาเนี่ยฮะขึ้นมาละ ตรงนี้เนาะ 1more comfobuds Pro กดแตะเชื่อมต่อเข้าไป ทีนี้ก็เชื่อมต่อเสร็จแล้วครับ พอเชื่อมต่อเสร็จตัวนี้ก็ ขึ้นสัญญาณว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ไฟก็จะดับไป ทีนี้ ตัวแอปที่ใช้ควบคุม ตัวหูฟังนะครับ จะมีชื่อว่า One More Music นะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหมครับ อาจจะเสียงแสงเยอะไปหน่อย นี่ครับ ตัวนี้ One More Music แตะเข้าไปได้เลย ผมจะลองถอดหูฟังมาก่อน อย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวแอปหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรเกินกว่านี้ละ หลังจากที่เราใส่หูฟังถอดหูฟังออกมานะครับ มันก็จะพยายามเชื่อมต่อเนาะ ตรงส่วนนี้ก็จะแสดงถึง แบตเตอรี่ซ้ายขวาของตัวหูฟัง แล้วก็มีการปรับ โหมดต่างๆผ่านแอปได้ เห็นไหมฮะ เราจะสามารถกดโหมด เปลี่ยนเป็น ANC อะไรได้ แต่เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ใส่ในหูอ่ะ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนโหมดได้เลย เพราะว่า มันบอกว่าเหมือนมัน detect อยู่ตลอดเวลาว่าเราใช้งานจริงหรือไม่ได้ใช้อยู่เงี้ยครับ มันก็จะกดแตะไม่ได้เห็นไหมฮะ มันจะเด้งกลับมา ทีนี้สมมติว่าผมจะลองแบบปิดเซ็นเซอร์ของมันดูเพื่อแบบหลอกมันว่าเรากำลังใช้งานอยู่นะฮะ แล้วผมก็จะลองแตะดู ปึ๊บ เป็นโหมด strong เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้น Setup Complete อันนี้ผมแตะไว้ สมมติว่าผมลองเอาออกมาข้างนึงอย่างที่บอก แบบนี้ฮะ เห็นไหมครับ มันก็จะถือว่าเราถอดออกจากหูเนาะ แล้วก็มันก็จะกลายไปที่โหมด off โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเราเอาใส่เข้าหูปุ๊บ แล้วผมปิดเซ็นเซอร์มันแบบนี้ มันก็จะกลับไปที่โหมด strong เหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวคอยดู เห็นไหมเอ่ย ได้ยินเสียงเปลี่ยนละ แต่ว่าในตัวนี้มันเพิ่งอัปเดตขึ้นมานะฮะ เห็นไหมฮะ เป็น pass through ไปแล้วผมแตะค้างไว้ตรงนี้ อันนี้ผมแตะค้างไว้ตรงก้านนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เป็น off ก็แตะอีกที นะครับ เป็น ANC strong ทีเนี้ย ตัวเนี้ยมันจะมีการควบคุมที่ ยากนิดนึง เพราะว่ามันต้องแตะตรงก้านเนาะ แล้วก็ด้วยเนื่องจากตรงที่ว่ามันต้องใส่เข้าไปในหูผมก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นโดยการเทส เพราะว่าถ้าใส่ในหูทุกคนก็จะไม่เห็นเนาะ เพราะเห็นแค่หน้าจอแอป ทีนี้ ในส่วนต่อไปนะครับ ของการควบคุม ก็ จะมีตรง Smart Playback นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในการ ตรวจสอบ เรื่องของหูว่า จะให้ถ้าสวมใส่อ่ะจะให้ Auto Pause Auto Play Pause หรือว่าไม่ต้องทำอะไร อันนี้ผมทำให้ว่าใส่เข้าไปหูก็ถอดออกก็ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ ไม่ต้องเล่นเพลงหยุดเพลงอัตโนมัติ อันนั้นผมไม่โอเคเท่าไหร่ บางทีก็อยากให้มันเล่นต่ออยู่นั่นแหละ ส่วนต่อไปนะครับ ก็เป็นส่วนของ Custom Setting เนาะ ตัวนี้นะฮะ Custom Setting ก็จะมีการตั้งค่าของ การควบคุมหูฟังเนาะ ก็มันก็จะมีในแบ่งใน3ส่วนนะครับ ก็คือการแตะแล้วค้างไว้ การกด 2 ครั้ง แล้วก็การแตะ 3 ครั้งนะครับ ก็จะมีให้เลือกได้ การแตะละค้างไว้ส่วนใหญ่จะเป็นให้เลือกว่าจะเป็นการเปลี่ยนโหมดของ
ตัว ANC ตัว Transparency Mode นะครับ หรือว่าการปิดก็จะเป็นได้ 3 โหมดเนาะ ส่วนการแตะ 2 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นให้เลือกได้ระหว่างการแตะแตะแล้วก็เล่นหรือหยุดเพลงนะครับ การเปลี่ยนเพลงก็คืออย่าง previous track กับ next track ตรงนี้นะฮะ ก็คือว่าถ้าเราเลือกมันจะเป็นคู่ๆกัน ก็คือขวาจะเป็น next ซ้ายจะเป็น previous แบบนี้เลยนะฮะ เราไม่สามารถเลือกได้ว่าจะเอาซ้ายเป็น next ขวาเป็น previous แบบนี้มันไม่ทำให้ มันเป็นแบบ เหมารวมเลย แล้วก็เป็นการเปลี่ยนเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ หรือเป็นการแตะ 2 ครั้งเพื่อเรียก Siri หรือ Google Assistant ขึ้นมา อันนี้ก็มีตัวเลือกให้แค่นี้นะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่เป็น Play Pause แล้วกันเนาะ แล้วส่วนที่ 3 ก็คือการ Double Tap นะครับ เอ้ย Triple Tap นะคือกด 3 ครั้ง ก็จะมีตัวเลือกให้เหมือนกันครับ เหมือนเดิมเมื่อกี้เลย ก็คือแตะ 3 ครั้งแล้วทำอะไร เล่นเพลง เปลี่ยนเพลง หรือว่าเพิ่มเสียง หรือว่าเรียกผู้ช่วยนะครับ อันนี้ก็การควบคุมก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายซับซ้อนเนาะ ทีนี้ผมกลับมาดูตรงที่ว่า Quick Guide ตรง Quick Guide นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นแค่ว่าการสอนการใช้งานต่างๆ เหมือนที่ผมได้พูดไปเนาะ อันนี้ก็กลับมาได้เลย ส่วนจุดสุดท้ายนะครับ มีตรงนี้ฮะ มีตรงตัวนี้ เห็นกันหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวนะ โอเคครับ มีตั้งค่าตรงนี้หน่อยนึง ก็จะมีในหมวดหมู่ของ Smart Burn In สำหรับใครที่ ไม่รู้จักการ Burn In ครับ การ Burn In ก็คือว่า เป็นการเหมือนแบบ ออกกำลังกายให้หูฟังครับ คือหูฟังเวลาเราซื้อมาใหม่ๆอ่ะ มันยังเหมือนแบบออกมาจากโรงงานเนาะ ซึ่งเสียงที่ทำได้มันอาจจะยังทำได้ไม่ดีเท่าที่มันควรจะเป็นที่เขาได้ทดลองกันไว้ ตัวไดอะแฟรมมันอาจจะยังไม่ยืดหยุ่น หรือว่า มีความแบบฝืดมากเงี้ย เหมือนเป็นการ warm up ครับ Smart Burn In ก็คือเป็นการ warm up หูฟัง ซึ่ง ทำให้เสียงที่ออกมาอาจจะดีขึ้นมากกว่าเดิม อาจจะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้คือผมได้ทำการ Smart Burn In ไปแล้วอยู่ที่เฟส 3 เนาะ มันมีเฟส 4 อันเนี้ยทุกคนเห็นมันจะมีตัวนี้เนาะ มีตัวนี้ผมกดดูนะฮะ มันกดปุ๊บ เนี่ยครับ มันก็บอกว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เฟส 3 แล้วก็ ใช้เวลาที่เหลือคือ 57 ชั่วโมง คือจะใช้เวลาการ burn ทั้งหมดถึงจะจบเฟส 3 นะครับ เฉพาะเฟส 3 เนี่ยใช้เวลาประมาณ 60 กว่าชั่วโมงได้ เพราะว่าผม burn มาแล้วประมาณ 20% เนาะ ก็อันเนี้ยใช้เวลานานหน่อย แต่ว่าถ้าอยากได้เสียงที่ดีก็คือต้องลองดูครับ ก็คือแบบว่าเปิดทิ้งไว้เลย มันก็จะทำการ ปล่อยเสียงเพลงหรือคลื่นเสียงอื่นๆที่มันเตรียมไว้สำหรับการ burn หูฟังตัวเนี้ย ก็เอามา burn ไว้ ทีนี้ผมหยุดไว้ก่อนละกัน โอเคครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว นอกจาก Smart Burn In ก็มีเป็นตัว ข้อมูลต่างๆ about app นู่นนี่นั่นเนาะ แล้วก็
หมดแล้วครับสำหรับการควบคุมผ่านแอปทำได้แค่นี้ ไม่มีการปรับ Equalizer ไม่มีอะไร อันนี้ก็คือจบแล้วสำหรับการควบคุมถือว่า simple ดีนะครับ แต่ว่ามันก็บางทีเราก็อยากปรับเยอะๆ แต่มันก็ปรับไม่ได้ ก็ทำได้แค่นี้ มาถึงส่วนสำคัญที่เราจะ test กันนะครับ ผมจะทำการ test เรื่องการป้องกันเสียงรบกวน แล้วก็ Sound Pass Through นะครับ แล้วก็โหมด Wind Resistance เนาะ โดยการใช้ไมโครโฟนตัวนี้นะครับ ทุกคนจะได้ยินเสียงเพราะว่าตอนนี้ไมค์เข้าตรงนี้เนาะ ผมก็จะเอาหูฟังมาใส่ไว้นะครับ เราจะเริ่มกันเลยโดยที่เปิดแต่ละโหมดเรียงกันไป แล้วก็สุดท้ายผมจะใช้พัดลมเป่านะครับ ก่อนอื่นเราจะมาฟังเสียง noise ที่มันเกิดขึ้นภายนอกกันก่อนครับ ผ่านไมโครโฟนตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสียงรบกวนที่อยู่ภายนอกนะครับ ก่อนที่จะใส่หูฟังเข้าไปเนาะ ทีนี้ผมจะใส่หูฟังเข้าไปแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ยังอยู่ในโหมด off นะครับ ผมจะเริ่มจาก strong นะครับ เป็นไงบ้างเอ่ย ได้ยินเสียงผมไหมครับ โหมดไม้นะครับ ไม้ครับ เป็นไงบ้างครับ โหมด pass through ครับ ได้ยินเสียงผมชัดเจนหรือเปล่าครับ นี่ก็โหมด wind resistance ครับ ป้องกันเสียงลม ลองกลับมาโหมด strong อีกนะครับ Noise cancelling ครับ off ครับ อันนี้เสียงจะไม่มีการอะไรสักอย่างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมาลอง test โหมด wind resistance กัน ตอนนี้เสียง noise ภายนอกเงียบไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะใช้พัดลมตัวนี้เนาะในการเป่าเข้าไปในหูฟังนะครับ ว่าจะเกิดยังไงขึ้นบ้าง อันนี้ผมเปิดแล้วนะครับ ลองครับ ไมค์ครับ Pass through ครับ ได้ยินเสียงผมไหมครับ ทีนี้ก็โหมดสุดท้ายนะครับ Wind Resistance เสียงลมเข้าหรือเปล่าครับ ลองมาที่ ANC อีกทีนะครับ เห็นไหมครับ มีเสียงลมไหมครับ
โอเคครับ การทดลองตรงนี้ก็มีเท่านี้ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของผม หวังว่าทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจในการซื้อหามาใช้งานกันนะครับ ว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมมาใช้ก็ทุกอย่างที่เป็นข้อดีข้อเสียผมก็ได้สรุปให้ได้ฟังกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ